สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังจะซื้อ Nike Mercurial Superfly 8 ในเวอร์ชัน Dream Speed 4 นะครับหรือว่าชื่อย่อคือ MDS4 นะครับลองดูคลิปนี้ก่อนครับ เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้าในคอลเลคชันใหม่ของ Nike นะครับนั่นก็คือ Nike Mercurial Superfly 8 Dream Speed 4 นะครับหรือว่าชื่อย่อ MDS 004 นะครับโดยพรีเซนเตอร์ในรองเท้ารุ่นนี้ก็คือ CR7 นะครับหรือ Cristiano Ronaldo ครับซึ่งแรงบันดาลใจรุ่นนี้ผมจะบอกแบบสั้นๆ ก็คือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากกระสวยอวกาศที่บินกลับมาจากดวงจันทร์แล้วพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกครับด้วยความเร็วสูง ซึ่งก็เหมือนกับความเร็วของรองเท้ารุ่นนี้นั่นเองครับโดยสีสันการออกแบบจากที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับแล้วก็ไล่เฉดสีจากสีเหลืองอ่อนๆนะครับไปจนถึงสีแดงเข้มๆโดยตัวรองเท้าเนี่ยจะไล่เฉดสีจากสีอ่อนซึ่งเป็นสีขาวเนี่ยจากปลายเท้าและส้นเท้าเนี่ยเข้ามาสู่สีเข้มที่อยู่บริเวณกลางเท้าครับและส่วนประกอบต่างๆที่เราเห็นในรูปนะก็จะมีโลโก้ swoosh ของ Nike นะครับแล้วก็ตัวปีก speed ความเร็วที่อยู่บริเวณส้นเท้าครับแล้วก็จะมีธงตามหมากรุกที่เป็นธงเล็กๆนะครับที่อยู่บริเวณตรงส้นเท้าทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ปลายหลังเท้าครับซึ่งแสดงถึงชัยชนะครับส่วนองค์ประกอบต่างๆของรุ่น MDS4 เนี่ยมีขายกี่รุ่นแล้วก็ความแตกต่างของแต่ละรุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆแล้วกัน ก็จะมีอยู่ 3 เวอร์ชันนะครับก็คือ 1 ครับรุ่น Elite ที่เป็นตัวท็อปแล้วก็รุ่น Academy ที่มีอยู่ 2 part โดยรุ่น MDS เนี่ยก็จะไม่มีตัวบ๊วยที่เป็นรุ่นคลับแล้วก็ตัวรองที่เป็นรุ่นโปรครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าผม เห็นในเว็บไซต์เขามีขายแค่นี้จริงๆนะครับส่วนราคาในแต่ละรุ่นก็คือในรุ่น Superfly 8 Elite เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 9,400 บาทที่เป็นเงินไทยนะครับแล้วก็ส่วนรุ่น Academy เนี่ยตัวที่เป็นปุ่ม MG เนี่ยก็อยู่ที่ 3,600 บาท แล้วก็ตัว Academy ที่เป็นปุ่ม TF หรือปุ่ม Turf ที่เอาไว้เล่นกับสนามหญ้าเทียมหรือพื้นแข็งๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆหรือ 3,000 ประมาณนี้ครับซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ Nike.com หรือร้านอุปกรณ์กีฬาทั่วไปนะครับที่เขาเป็น partner กับ Nike ครับแล้วเอารุ่น Superfly 8 MDS4 เนี่ยเอามาขายครับส่วนรายละเอียดคร่าวๆในแต่ละรุ่นนะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับก็มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่ Nike Superfly 8 Elite ในรุ่นตัวท็อป โดยรุ่นนี้ตัวรองเท้าก็จะ full option เลยครับ ก็คือเป็นหนังสังเคราะห์แบบพิเศษที่ทาง Nike ออกแบบมาใหม่ล่าสุดครับ เป็นรองเท้าหุ้มข้อแบบไม่มีลิ้น และตรงส่วนหุ้มข้อและส่วนหลังเท้าเนี่ยก็จะเป็น Flyknit ส่วนตัว upper เนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์แบบยืดหยุ่นพิเศษที่ทาง Nike ผลิตออกมาใหม่ครับ โดยจะมี texture พื้นผิวที่ช่วยการสัมผัสบอลที่เป็นโครงตะข่ายเยอะๆ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการสัมผัสบอลของเพื่อนๆ เวลาไปใช้เล่นครับ แล้วก็ชุดพื้นปุ่มที่เอามาขายก็จะเป็นชุดพื้นปุ่มแบบเดียวก็คือชุดพื้นปุ่มแบบ FG ครับ หรือเอาไว้เล่นกับสนามหญ้าจริง ซึ่งผมต้องบอกว่าถ้าเอาชุดพื้นปุ่มนี้ไปเล่นในสนามหญ้าเทียมก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีการยึดติดกับพื้นมากเกินไป แล้วก็เวลาเพื่อนๆเคลื่อนตัวแบบกระทันหันอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลเสียต่อเข่าเพื่อนๆได้ครับ อันนี้ก็อยากให้ระวังไว้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะซื้อ Nike Superfly 8 MDS4 ในรุ่นตัว Top Elite นะครับก็สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือซื้อไว้สะสมก็ได้ ซื้อไว้ใช้แข่งใช้เล่นก็ได้ แต่ไม่แนะนำไปเตะหญ้าเทียมนะครับ อันนี้สิ่งที่อยากจะบอก แล้วก็คนที่อยากสัมผัสประสบการณ์การใส่รองเท้ารุ่นตัวท็อปแบบนักเตะอาชีพจริงๆนะครับก็สามารถซื้อไปใส่เล่นได้ครับ มาต่อกันที่ MDS4 ในรุ่น Academy ครับ โดยรุ่นนี้ผมมองว่าเขาทำออกมาเพื่อเอาใจนักฟุตบอลสมัครเล่นหรือว่าคนที่ต้องการรองเท้าที่มีการออกแบบดีไซน์แบบเดียวกับตัวท็อปแต่ต้องการราคาที่ไม่สูงเกินไปครับ โดยราคาเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็คือราคามันอยู่ที่ประมาณ 2,000 ไปปลายๆถึง 3,000 ไปปลายๆครับในทั้ง 2 รุ่นทั้งปุ่ม MG แล้วก็ปุ่ม TF มาเริ่มกันที่ปุ่มเวอร์ชัน MG ก่อนละกันที่มีราคาอยู่ที่ 3,600 บาท โดยรองเท้ารุ่นนี้ก็จะเป็นหุ้มข้อแบบคล้ายๆตัวท็อปเลยนะครับ แต่ตัวผ้าถักเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ fly knit เหมือนตัวท็อป มันจะเป็นแค่ผ้าถักที่มีความยืดหยุ่นธรรมดา ไม่มีความยืดหยุ่นสูงเท่าตัวท็อป Elite ครับ แล้วก็ตัวหนัง upper เนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ที่เกรดไม่สูงเท่าตัวท็อปครับ แต่สิ่งที่ทาง Nike ให้เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว texture บนพื้นผิวที่เป็นคล้ายๆโครงตะข่ายเหมือนตัวท็อป และส่วนต่างๆ อย่างเช่น ตัวธงตัวลาย swoosh Nike ก็จะเป็นแค่สกรีนบนแค่หนัง upper แค่นั้นเอง ไม่ได้เป็นตัวแบบไม่ได้มีมิตินูนขึ้นมาเหมือนตัวท็อปครับ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง แต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือชุดพื้นปุ่มครับ ชุดพื้นปุ่มรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ MG ครับ หรือว่า Multi Ground ที่สามารถเล่นได้ทั้งหญ้าจริง และก็หญ้าเทียมครับ โดยรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนที่ต้องการซ้อมฟุตบอลอยู่ทุกๆวันนะครับ ก็สามารถใส่เล่นได้ทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมครับ ก็มีความสะดวกสบายมากครับ แล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งครับที่เป็นเวอร์ชันปุ่ม TF ที่เหมาะสำหรับไว้เล่นพื้นแข็งครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นสนามพื้นปูนหรือว่าสนามพื้นดินนะครับที่ไม่ได้มีหญ้าเยอะนะครับ อันนี้ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้สำหรับเพื่อนๆแล้วกัน แต่จะหาซื้อที่ไหนเนี่ยในตอนนี้ในเว็บไซต์เนี่ยผมยังไม่มีเห็นขายนะสำหรับปุ่ม TF แต่ถ้าใครอยากหาซื้อจริงๆเนี่ยอาจจะมีบาง Facebook หรือบางร้านเนี่ยนำเข้าตัวปุ่ม TF เนี่ยเอามาขายก็มีเหมือนกันครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองหา search ดูใน Facebook นะเผื่อมีร้านไหนที่เขามาขายครับ ซึ่งสรุปโดยรวมของรุ่น Academy เนี่ยก็เป็นรุ่นที่เพื่อนๆ หลายๆ คนสามารถซื้อได้ในราคาที่พอเหมาะระดับกลางๆนะครับไม่แพงมาก แต่สิ่งที่มันลดหลั่นไปก็คือคุณภาพวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับมันก็จะมีการลดเกรดออกมาไม่เหมือนตัวท็อปที่เอาไว้ใช้สำหรับนักเตะอาชีพที่เขาใส่กัน ซึ่งแน่นอนว่าสัมผัสและความรู้สึกที่ใส่เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัวท็อปโดยสิ้นเชิงครับอันนี้ถ้าใครเคยใส่แล้วก็จะรู้เลยว่ามันมีความแตกต่าง แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากหารองเท้าที่มีลายสวยๆเหมือนตัวท็อปมาใส่ซ้อม มาใส่แข่งหรือเพื่อพัฒนาฝีมือขึ้นไปในแต่ทุกๆวันนะครับ รุ่น MDS ที่เป็นรุ่น Academy ก็ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากสัมผัสประสบการณ์การใส่รองเท้าฟุตบอลตัวท็อปแบบที่นักเตะอาชีพเขาใส่กันนะครับ ก็สามารถซื้อตัวท็อปมาใส่ได้ หรือว่าซื้อไว้เป็นของสะสมเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตได้เช่นกันครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะหาซื้อรองเท้า Nike Mercurial Superfly 8 MDS 004 หรือ Dream Speed 4 นะครับก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆในการเลือกซื้อรองเท้า MDS ในแต่ละเวอร์ชันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย